สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์กับครูนุ่มเช่นเคยนะคะ เอาเรามาต่อกันเลยในชั่วโมงที่แล้วครูก็สอนเกี่ยวกับลมบกลมทะเลก็คือเป็นการให้เรียนทำแบบทดสอบนะคะโดยทำใน Google Form เนาะในชั่วโมงนี้ก็จะต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะก็คือเราก็ยังจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เหมือนเดิมนะคะปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาตินะคะในเรื่องนี้ชั่วโมงนี้ที่เราจะเรียนก็คือจะเป็นลมบกและลมทะเลแล้วก็มรสุมเหมือนเดิมนะคะอาทิตย์ที่แล้วจะเป็นแบบทดสอบให้นักเรียนทำก่อนเรียนแปดข้อนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะคะเอาเรามาดูกันเลยหากเราไปเที่ยวทะเลนะคะเราก็จะเห็นระลอกคลื่นนะคะมีการซัดเข้าชายฝั่งแล้วก็จะมีคลื่น คลื่นไอก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนาะแล้วแต่จังหวะนะคะ นะคะเราไปเที่ยวทะเลแล้วก็จะเห็นระลอกคลื่นซัดเข้าชายฝั่งอย่างต่อเนื่องนะคะยิ่งลมพัดแรงคลื่นก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะหลายคนจึงชอบเล่นเรือใบหรือเล่นกระดานโต้คลื่นนะคะในวันดังกล่าวเนี่ยถ้าวันใดที่มันมีลมพัดที่มันเบาคลื่นก็จะมีขนาดที่เล็กนะคะจนดูเหมือนทะเลมีลักษณะที่ราบเรียบนะคะเอาเรามาดูรูปภาพกันเลยนะคะในวันที่มันมี คลื่นลมพัดแรงก็จะมีคลื่นขนาดใหญ่นะคะคนก็จะชอบไปเล่นเล่นแล่นเรือใบนะคะแล้วก็ไปเล่นกระดานโต้คลื่นนะคะ เนี่ยเห็นไหมในวันที่มีคลื่นขนาดเล็กก็เหมือนทะเลไม่มีอะไรไม่มีคลื่นมีลักษณะราบเรียบไม่มีอะไรนะคะอันนี้คือลักษณะของ ลมที่พัดแรงก็จะทำให้คลื่นมีขนาดใหญ่ สามารถเล่นกระดานโต้คลื่นได้เล่นไปเล่นเรือใบได้นะคะถ้าวันใดที่มีลมพัดเบาคลื่นก็จะมีขนาดเล็กเนี่ยเห็นไหม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเหมือนเป็นน้ำธรรมดาเหมือนไม่ใช่ทะเลนะคะถ้าวันใดที่ลมพัดเบา นะคะคลื่นก็จะมีขนาดเล็กนะคะเอาเรามาดูกันเลยนักเรียนรู้หรือไม่ว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ครูก็พูดไปในชั่วโมงก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่า ลมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเอาในชั่วโมงนี้ก็มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณ นะคะโดยอากาศที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้นและอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าก็จะเข้ามาแทนที่เขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดลมนั่นเอง นะคะ สองบริเวณสองบริเวณที่กล่าวถึงก็คือชายฝั่งกับทะเล นะคะ อันนี้ก็คือลมเกิดขึ้นได้อย่างไรครูก็ได้พูดไปแล้วเนาะใน ชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ชั่วโมงนี้ก็มาเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะอ่าเรามาดูหัวข้อต่อไปนะคะก็คือความแตกต่างระหว่างลมบกลมทะเลและมรสุมนะคะอ่าเรามาดูกันเลยลมบกลมทะเลแตกต่างจากมรสุมในด้านขนาดของบริเวณที่เกิด นะคะและช่วงเวลาการเกิด โดยลมบกลมทะเลเกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่ง นะคะก็จะเกิดในชายฝั่งนะคะส่วนมรสุมเกิดเป็นบริเวณกว้างระดับทวีปนะคะ ส่วนช่วงระยะการเกิดเนี่ย ลมบกลมทะเลเกิดในช่วงเวลาหนึ่งวันก็คือกลางวันและก็กลางคืนส่วนมรสุมเนี่ยจะเกิดเป็นช่วงระยะเวลานานๆ ตลอดฤดูหนึ่งหนึ่งนะคะอย่างเช่นการเกิดฤดูการเกิดมรสุมนี้ การอย่างเช่นการเกิดมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือก็จะทำให้เกิดอะไรคะ ฤดูอะไร ทำให้เกิดฤดูหนาวก็จะหนาวเป็นช่วงของมันเลยจนมันเปลี่ยนมรสุมอันใหม่เข้ามานะคะถึงจะทำให้เกิดเป็นฤดูใหม่เกิดขึ้นนะคะช่วงระยะเวลามันก็จะยาวนะส่วนลมบกลมทะเลก็คือในช่วงเวลาหนึ่งวันก็คือมีกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะอันนี้คือความแตกต่างระหว่างลมบกลมทะเลและมรสุมนะคะ อ้าวต่อมาหัวข้อต่อไปมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยมีอะไรบ้าง เรามารู้จักกันเลยนะคะมรสุมที่พัดผ่านในประเทศไทยก็คือ มีอยู่สองมรสุมอันนี้ครูก็พูดไปก่อนหน้านี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกนะใน Google Form เรียบร้อยแล้วก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ นะคะซึ่งจะพัดผ่านในช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันนะคะที่ครูเคยพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจะทำให้เกิดฤดูหนาวส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะทำให้เกิดฤดูฝน นะคะอันนี้นักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนต้องสามารถตอบได้ว่าลมบกลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไร นะคะเกิดขึ้นเวลาใดนะคะมรสุมทิศทางการเกิดเป็นยังไงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีทิศทางของลมเป็นยังไงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีทิศทางลมเป็นยังไงทำให้เกิดฤดูอะไรนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนักเรียนต้องสามารถตอบคุณครูได้เพราะว่าเราเรียนมาแล้วเนี่ย วันนี้ชั่วโมงที่สองแล้ว นะคะนักเรียนต้องสามารถตอบได้ทำไมครูถึงมาพูดย้ำว่าทำไมนักเรียนต้องตอบได้เพราะอาทิตย์แรกที่ครูให้เรียนทำ Google Form นักเรียนบางคนทำไม่ได้คะแนนเลย นะคะ นักเรียนบางคนทำได้ศูนย์เต็มแปด แสดงว่านักเรียนไม่ได้อ่านคลิป ไม่ได้ดูคลิป ไม่ได้ศึกษาคลิปของครูเลย คือพอครูส่งไปก็ทำทำทำ ทำไปก็ไม่รู้เรื่อง พอคะแนนออกมาก็ศูนย์ นะคะ พอนักเรียนคะแนนออกมาศูนย์ แล้วพอถึงสิ้นเทอม ทำไมเกรดเฉลี่ยหนูได้น้อยจังเลยคะ ทำไมคะแนนได้น้อย ก็นักเรียนไม่ใส่ใจในสิ่งที่ครูบอก ในสิ่งที่ครูให้ทำนะคะ แค่นักเรียนเข้าไปดูคลิปไม่ถึงสิบนาที นักเรียนก็สามารถทำได้ บางคนทำได้เต็ม เพราะอะไร เพราะเขาน่าจะศึกษาในคลิปที่คุณครูให้ทำ แต่บางคนทำแล้วได้ศูนย์ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เทอมหนึ่ง ตัวเองเป็นยังไง เทอมสองเราก็ต้องปรับปรุงมีการพัฒนานะคะ เอาต่อไปการบ้านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าครูได้สอนได้พูดไปแล้วในชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงแรกนะคะ ครูก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับลมบกลมทะเลและมรสุม อันนี้ก็คือพูดต่อเนื่องกันนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องที่หนึ่ง ลมบกลมทะเลและมรสุม ในหน้าที่สี่มีทั้งหมดสามข้อ อันนี้ทำในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนทุกคนน่าจะได้แบบฝึกหัดแล้ว ได้แล้วนักเรียนก็ไปทำมีทั้งหมดสามข้อนะคะ ถ้า นักเรียนมีอะไรสอบถามก็ทักไลน์มาหาคุณครูได้ตลอดนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีอะไรแล้ว คาบนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ